ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะพามาตามแนวทางรอบสองของคุณยายราตรีนะคะ คือคุณยายราตรีเพิ่นฝันรอบสองอีกนะคะ เพิ่นฝันเป็นอ่ากับบ่แม่นเป็นโตนะคะ แต่ว่าเพิ่นจะฝันจังใดเฮาก็ไปตามกันเลยนะคะได้ยินว่าฝันแล้วนะคะ รอบสองก็เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณยายนะคะ รอบที่สองนี่ก็ฝันแล้วนะคะ คุณยายเนาะ
ฝันอยู่นั่นล่ะ
รอบแรกเฮาก็ให้กันไปแล้ว แต่ว่าให้เป็นโตเลยเนาะค่ะเนาะรอบแรกเนาะรอบแรกนี่ให้เป็นสามตัวตรงๆเลยเนาะรอบแรกเนาะ
รอบแรกสามตัวตรงตรงน่ะ แต่ว่ามันสิแม่นบ่หั้นล่ะ
รอบแรกเฮาก็พิจารณาเอาเนาะค่ะพิจารณาเอา ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทุกท่านทุกคนนะคะเราก็เสนอเป็นแค่แนวทางนะคะเราบ่ฮู้ว่าตัวเลขจะออกตัวใดคือกันเลขจะออกตัวใดแต่เราให้เป็นแนวทาง คุณยายก็มาอยู่นำช่องมาได้เป็นใกล้สิเข้าเป็นปีแล้วล่ะ แต่คุณยายให้ทางช่องมานะคะโทรศัพท์ไอ้ขากล้องเป็นเอียงๆเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เอฟ ซี ก็เลยปรับกล้องขากล้องเอียง รอบสองนี่คุณยายนี่ ฝันว่าจังไดค่ะ คุณยาย รอบสอง
โอ้ย ฝันว่าน้องเขย น้องเขยก็ตายแต่โดนแล้วล่ะ
อื
ตายแต่หลายปีแล้ว
ม
บัดนี้กลับคืนมา กลับคืนมานี่ว่าเลยมาบอกว่าได้นายก ลงนายกได้นายกเลยมาบอกให้รู้จัก
จ้า
มาบอกว่าบอก อั่น ลูกนำแหน่เด้อ บอกเมียเพิ่นนำแหน่เด้อ
จ้า
ว่าได้นายกว่าซั้นว่า อื้อ
จ้า
กลับคืนมา กลับได้นายก ลงนายกจักลงแต่เหิงหาเพิ่นได้นายกเพิ่นเลยมาข่าว มาข่าวสิไปกินเลี้ยง
อืม ในความฝันแม่นบ่คะ
ในความฝันน่ะ มาข่าวสิไปกินเลี้ยงนายกว่าซั้นว่า
อ๋อหมายว่าพ่อใหญ่ผู้นี้เป็นเป็นน้องเขย
พ่อใหญ่ผู้นี้เป็นน้องเขย
แล้วบัดนี้เพิ่นตายแล้ว แล้วบัดนี้ อั่นพ่อใหญ่ผู้นี้เนี่ยเพิ่นเคยบอกเลขบ่แต่ก่อน
ทางในผู้นี้เพิ่นก็เคยบอกเลขอยู่แต่กี้แต่เพิ่นทันตาย เพิ่นเคยบอกเลขหกห้า
อืม
ถูก ก่อนสิตายเพิ่นก่อนสิตายเพิ่นบอกเลขหกห้า
ก่อนสิตายแม่นบ่คะ จ้า
ก็ถูกของเพิ่นอยู่
อ๋อ แสดงว่าแต่กี้เพิ่นก็สิมักเลขอยู่เดะเนาะ
เพิ่นมักเลขอยู่แต่กี้ก็ได้ บัดนี้ก็
อืม
ก็จักสิตีเป็นเลขจักสิตีว่าจั่งใดเด้อ สิตีเป็นเลขก็ตีเอาอายุเพิ่
อืม ถ้าแสดงว่า
น
แล้วบัดนี้อายุเพิ่นก็บ่แม่นเคยออกอยู่บ่แต่กี้พ่อใหญ่นี่
อายุเพิ่นแต่กี้ก็เคยออกอยู่
เคยออกอยู่เดะตอนเพิ่นตายแรกๆเนาะ
อื้อ ตอนเพิ่นตายแรกแรกอายุเพิ่นออกอายุเพิ่นอยู่
พ่อใหญ่สมานแม่นบ่พ่อใหญ่สมานอืม
พ่อใหญ่สมานน่ะ ตอนเพิ่นตายแล้วออกอายุเพิ่นอยู่
อ๋อตอนนั้นเนี่ย
ก็อั่น
ตอนก่อนเพิ่นสิตายนี่ก็บอกเลขหกห้า
บอกเลขหกห้าก็ถูกอยู่
อืม
ก่อนสิตาย
ก็ก็ต้องเอาอายุเพิ่นคือเก่าแล้วเนาะ เอาอายุเพิ่น
เอาอายุเพิ่น
แล้วก็เอาเลขหกห้าของเพิ่นที่เคยบอกไว้
ไอ้
นำเนาะก่อนตาย
ก็แล้วแต่
อืม เพราะว่า เพิ่นตายแล้วกลับมาแม่นบ่
กลับมา
อืม
กลับมาบอกว่าได้เป็นนายกกลับมาข่าวให้ไปกินเลี้ยงนายก
อืม
เพิ่นได้เพิ่นลงนายกเพิ่นได้นายก
เพิ่นลงนายกได้นายก
<laughs>
เออแต่โดนแล้วจังฝันเห็นแม่นบ่นี่
แต่โดนเราก็ฝันเห็นนี่ล่ะ
อืม
ว่าลงนายกได้เป็นนายกมาข่าวให้รู้จักว่าซั่น
อายุเพิ่นก็
อายุเพิ่นนั่น
เจ็ด
เจ็ดศูนย์เลยเพิ่มเป็นเจ็ดหนึ่งติแต่ตอนนั้นตอนเพิ่นตาย
อ๋อเอาเป็นเป็นอายุคนตายเนาะ
อืม เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งบ่ทันเต็มเพิ่นเลยขึ้นมาเพิ่นเลยเพิ่มเป็นเจ็ดหนึ่ง ตอนตาย
เจ็ดศูนย์ เพิ่มให้เจ็ดหนึ่ง
อ่า แต่บ่เจ็ดหนึ่งอ่ะเพิ่นบ่บ่ทันเต็มเลยเพิ่มเป็นเจ็ดหนึ่งเลยอ่า
ได้เพิ่มให้อืมอายุแท้คือเจ็ดศูนย์
อายุเพิ่น
อ่า
เลย
เพิ่นบอกเลขก่อนตายนำแม่นบ่
เพิ่นไปเลขก่อนสิตายเพิ่นบอกเลขหกห้า
ตอนนั้นหกห้า
ก็ถือของเพิ่น แต่ว่าบ้านเลขที่เพิ่น หนึ่ง
อืม
เจ็ดหก
บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดหก
บ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งเจ็ดหก
หนึ่งเจ็ดหกเอามันก็ตัวเดียวกันได้ล่ะนี่
ตัวเดียวกันนะกับอัน
หนึ่งเจ็ดหก
อืม ตัวกลับมันสิไปออกเจ็ดหนึ่งสิก็เป็นได้บ่
หนึ่งเจ็ดเออ
ว่ากลับมา
บ้านเลขที่เจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งก็มีแล้ว
เพิ่นได้เป็นนายกเพิ่น ได้เป็นนายกเลยกลับมามาบอก
เอา
มาข่าวให้รู้จักว่าได้เป็นนายก
อืมเอาเจ็ดหก กับหนึ่งหกส่วนตัวบ้านเลขที่เพิ่นแยกแยะออกนี่ แยกแยะให้เป็นบ้านเลขที่ของเพิ่นเด้อค่ะนี่ เพิ่นเคยบอกถือเพิ่นก็อาจจะ ออกเลขบอกหรือว่าจะเป็นบ้านเลขที่ ก็ได้ นี่เป็นอายุเพิ่น บ้านเลขที่เพิ่นก็ออก หนึ่งเจ็ดหกก็แยกแยะออกมาก็มีหนึ่งเจ็ดคือเก่าเจ็ดหนึ่งนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะนี่คือบ่ได้แยกให้กัน เขียนนั่นโพดเนาะเขียนติดกันโพด มันมีอยู่แล้วนะอายุเพิ่นก็เจ็ดหนึ่งอยู่แล้วนี่ บ้านเลขที่เพิ่นก็ หนึ่งเจ็ด เอา เพิ่นบอกก่อนตายก็หกห้าเนาะช่วงนั้นก็เลยบอกเอาก็เลยเอาไว้ให้
แม่น ก่อนตายเพิ่นก็บอกเลขหกห้าก็ถูกอยู่
อืมมันก็จะเป็นอายุเพิ่นนี่ซั่นตั่วมันกลับคืนมาแหมก็ให้ เอฟ ซี กลับเอาเด้อค่ะเด้ออายุแท้เพิ่นก็เจ็ดศูนย์เพิ่นเพิ่มให้ก็เป็นเจ็ดหนึ่ง เอฟ ซี กลับเอาค่ะเทียเพิ่นกลับคืนค่ะเทียอายุกลับคืนเนาะอืม
กลับขึ้นมาหามันออกเป็นตกกลับ
อืมบ้านอยู่ใกล้ทางเด้อพี่น้องเอ้ยเสียงรถเสียงอิหยังก็จะรบกวนจักหน่อยเด้อค่ะบ้านใกล้ทางฝันเห็นคนตายนะคะเนาะนี่ก็เป็นว่าพ่อใหญ่อันนั้นอาจจะมาให้โชคก็ได้พ่อใหญ่นั่นเพิ่นอาจจะมาให้โชคคุณยายเนาะค่ะเนาะบ้านเลขที่ของเพิ่นก็หนึ่งเจ็ดหกนะคะก็เจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกนะคะแยกแยะออกให้นะคะก็อายุผู้ตายที่ผู้เพิ่นมากลับขึ้นมาก็คือเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งมันกับเจ็ดหนึ่งก็เป็นตัวเดียวกันกับบ้านเลขที่เพิ่นนะคะแต่กับเพิ่นบอกเลขก่อนตายก็คือหกห้านะคะพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะสรุปนะคะคุณยายเพิ่นกับฝันจังสั้นนะคะนี่ค่ะแนวทางของคุณยายรอบสองนะคะวันที่หนึ่งเอ้ยวันที่สิบหกมิถุนายนหกเจ็ดนะคะขอโทษขออภัยนะคะที่เว้าผิดเว้าถูกอายุผู้ตายก็เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดสิบเพิ่นก็เลยเพิ่มให้เจ็ดสิบเอ็ดนะคะบ้านเลขที่เพิ่นก็หนึ่งเจ็ดหกเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกนะคะแอดแยกแยะให้คือเก่าค่ะเพิ่นก่อนเพิ่นจะตายเพิ่นก็บอกเลขหกห้าก็เคยเข้านะคะพี่น้อง เอฟ ซี นี่ล่ะค่ะเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนหกเจ็ดนะคะโชคโชคมันมันนำคุณยายราตรีอีกค่ะ
โชคโชคเด้อ
งวดนี้ก็เลยนะคะเป็นแค่แนวทางนะคะซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะขอขอบคุณคุณยายราตรีนะคะคลิปนี้ก็เลยสุกๆหมานๆนำกันค่ะขอ
โชคให้หมาน
ขอคุณละไลค์คุณละแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องน้อยๆของสงกรานต์เด้อค่ะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่ได้พลาดตัวเลขเด็ดๆดังๆนะคะคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ